Suzuki XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ 30% สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ พบกับคลาสใหม่สุดแกร่ง Legendary Numbers นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นจนเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ ลุยได้เลยตอนนี้ครับเฉพาะที่ฟ้าออนไลน์ 4 คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าท่านใดชอบการนำเสนอและอยากให้กำลังใจผมและทีมงาน ฝากกดปุ่มติดตามให้กัน ผมและทีมงานจะดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยได้สัมภาษณ์กับอดัมคราฟตันผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ไป จนมีการเผยแพร่บทความนี้ตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ สรุปรวบยอดฉบับเต็มเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยนะครับดูบอลกับแนทได้แปลไว้เรียบร้อยที่เพจ Facebook นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะอ่านต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ต้องสมัครสมาชิกของ The Athletic นะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันว่าผมชอบอะไรจากการเปิดใจของบรูโน่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมชอบที่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาโวยเพื่อนเนี่ยมันเป็นแค่การอยากให้เพื่อนเนี่ยมองสนามกว้างๆแล้วก็จ่ายบอลเป็น option ที่ดีที่สุดนะครับและเขาเนี่ยก็จะไปขอโทษเพื่อนคนนั้นที่เขาตะโกนบอกในสนามหลังจบเกมครับสำหรับเรื่องของการวิจารณ์จากสื่อและแฟนบอลเนี่ยเขาน้อมรับนะครับคือจะวิจารณ์เขายังไงก็ได้แต่ขอให้พาทีมเก็บชัยชนะในแต่ละเกมให้ได้ก็พอนะครับนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดและบางเกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้พอใจสถิติการจ่ายบอลและฟอร์มของตัวเองนะครับแต่แค่เพราะเขายิงได้ก็เลยอาจจะมีเสียงชมว่าเขาเล่นดีหรือพูดง่ายๆก็คืออารมณ์แฟนบอลอย่างเราๆเนี่ยแหละครับคือถ้าชนะก็ดีใจถ้าแพ้ก็จะหาจุดมาวิจารณ์กันแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มส่วนตัวของนักเตะครับบางทีเกมที่บรูโน่เล่นด้วยฟอร์มส่วนตัวดีมากๆอาจจะเป็นเกมที่ทีมแพ้ก็ได้ส่วนการเล่นบอลเสี่ยงๆเนี่ยคือบรูโน่ก็จะทำต่อไปเขาไม่ได้จ่ายบอลเสี่ยงเพราะว่าอยากจะเอาเครดิตลูกจ่ายสวยๆแต่เขายอมเสี่ยงแทบทุกครั้งถ้าเขาทำได้ตราบใดก็ตามที่เขาทำให้ทีมชนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมาฟังบรูโน่เล่ากันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนรู้มาก่อนนั่นก็คือเทคนิคการหาพื้นที่จ่ายบอลโดยที่ไม่มีตัวประกบนะครับจุดเนี้ยบรูโน่เรียกว่า dead zone ถามว่า dead zone อยู่ตรงไหนมันก็อยู่ในจุดที่ผู้ตัดสินมักจะยืนอยู่ครับบรูโน่บอกว่าก็เพราะว่าไม่มีใครไปสนใจหรือว่าตามประกบผู้ตัดสินใช่ไหมล่ะเขาก็จะอยู่ในมุมที่ไม่ห่างจากผู้ตัดสินมากแล้วก็คอยสังเกตว่าผู้ตัดสินวิ่งไปทางไหนแต่แฟนบอลก็แซวกันว่าแหมพี่โน่เล่นพูดแบบนี้ต่อไปฝั่งตรงข้ามก็รู้แกหมดสิครับพี่แต่ก็ไม่หรอกครับผมก็เชื่อว่าบรูโน่ก็น่าจะรู้ดีกับการออกมาบอกออกสื่อแบบนี้แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยก็คงจะหาเทคนิคใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ดีนั่นแหละเนาะมาถึงบทสัมภาษณ์ของไตเรลมาเลเซียกันบ้างครับอะไรล่ะที่ทำให้เจ้าหนูไตเนี่ยกลายเป็นนักสู้ทุ่มเททุกนัดเพื่อทีมแบบนี้ มาเลเซียบอกว่าง่ายๆเลยก็คือคิดซะว่าเล่นทุกนัดให้มันเหมือนนัดชิงชนะเลิศนั่นแหละครับ เขารู้แบบถ่องแท้เลยว่าพอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยความเข้มข้นของเกมมันต่างจากลีกอื่นๆจริงๆ แต่มันก็ทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ มาเลเซียยังออกมาขอบคุณแกรี่เนวิลด้วยนะครับที่ชื่นชมเขาแล้วมันก็จะเป็นกำลังใจสำคัญมากๆสำหรับตัวเขาเองเลย และเขาก็เล่าต่อทิ้งท้ายนะครับว่า ตอนที่เขารู้ว่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมกับลิเวอร์พูลคือเขาดีใจมากๆ นั่นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับชีวิตของเขาเลยนะครับ passion ของแตเรลสูงมากๆ ดูบอลกับแนทเองยังเชื่อลึกๆนะครับว่าเอริกเทนฮากเลือกถูกคนแล้วแหละ แล้วก็หวังว่าน้องเนี่ยจะโชว์ฟอร์มดีและยึดตัวจริงต่อเนื่องทั้งในสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะ ขณะที่อีกหนึ่งนักเตะใหม่แต่ว่ากลายเป็นขวัญใจแฟนๆไปแล้วอย่างคริสเตียนเอริกเซนก็รู้สึกสนุกกับการลงเล่นให้กับยูไนเต็ดนะครับ โดยเฉพาะการต้องรับบทบาททั้ง false nine หรือว่ากองหน้าตัวหลอกมิดฟิลด์ตัวรับ และปัจจุบันทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ กับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหมายเลข 8 นะครับ เอริกเซนยังพูดถึงกระแสที่มีการเปรียบเทียบเขากับควนมาตาว่าดีใจที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับพี่ควรนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็มีแนวทางและการสร้างชื่อของตัวเองนะครับ คริสเตียนบอกว่าเขารู้สึกโชคดีที่เคยลงสนามพบกับพอลสโคลฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกมีความสุขมากๆเลย ถ้าจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับสโคซี่ครับ ซึ่งเรื่องนี้แฟนๆยูไนเต็ดบางส่วนก็เห็นด้วยแหละครับว่าพอเห็นคริสเตียนลงเล่นแล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงพอลสโคลจริงๆนั่นแหละครับ แฟนเพจแฟนช่องครับ เป็นโอกาสที่ดีที่ดูบอลกับแนทเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์โดยตรงกับลอรี่วิทเวลครับผู้สื่อข่าวจาก The Athletic เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนำมาฝากเช่นเคย โดยเฉพาะเป้าหมายต่อไปของ United ซึ่งลอรี่ก็มองว่าอาจจะมี 2 ดีลที่ United อาจจะเดินหน้าในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับ ทั้งโคดี้กักโป แล้วก็อาจจะเป็นมิดฟิลด์อย่างยูริเตเลมันส์ครับ ไปฟังเสียงของลอรี่กันครับ
Yeah, I could see that one coming up again. The reason why they didn't ultimately go for him this time was because Ten Hag liked what he saw from Anthony Elanga, and the price for Antony kept going up and up. So, if they'd been able to get Antony for maybe 80 million euros, maybe that would have given them, that kind of 20, 30 million that was required to get Gakpo. Gakpo seems to be in good form still, scoring and assisting for PSV Eindhoven. And yeah, with Ten Hag, yeah, Youri Tielemans, I'm not so sure. I mean, he's available, he's been available probably since he well, even before he signed for Leicester United. I think he would have happily gone to United if United had made a bid. He's got 1 year left on his contract, so free agent next summer, potentially. Maybe as a free transfer, yeah, United could go and do something like that. But I don't know, I get the impression that they've had the opportunity before now, so there must be something stopping them going, yeah, let's commit to this.
สำหรับบทสัมภาษณ์เต็มของลอรี่นะครับดูบอลกับแนทจะพยายามผลิตออกมาให้เร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้ รอติดตามกันนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม และการสนับสนุนเสมอมาครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฮาร่ายีนส์ และ FIFA Online 4